หน้าโคกนะคะ ก็จะล้ากว่าหมู่นะคะ ล้ากว่าหมู่ในที่นี้ก็คือแปลว่า สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เพจสีนุ่นสาวภูไท วันนี้อีหล่านะคะ จะพาทุกคนมาแม้นมะม่วงนะคะ อยู่ที่โคกหนองนานะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอีหล่าสิได้จักหน่วยบ่ ปกตินั่นจะแม้นให้ แต่มื้อนี้อีหล่าจะแม้นเอง แต่ว่าตอนนี้อะฝนกำลังลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวเฮาฟ้าวแม้นก่อนทุกคนนะ อีหล่าเหลียวไปเห็นหน่วยนึงพอดี อยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนเบิ่งนี่โลด ไม้แม้นเฮาเป็นการนั่นประดิษฐ์เองนะคะ โดยใช้ขวดครึ่งหนึ่ง มาเดี๋ยวเฮาจะแหย่ อ้าว ได้แล้ว โอ้ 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 ทุกคนได้อยู่หนึ่งลูก เย้ แต่ว่าอีกหน่วยหนึ่ง หน่วยตรงนั้น หน่วยนั้นเดี๋ยวเราจะให้น้องเบียร์นะคะ เพิ่นน่าจะยื้อฮอดอยู่ เพราะว่าเพิ่นสูง อย่าได้ยื้อบ่ฮอด <laughs> โอ้ ถึงจริง นี่ ได้หนึ่งลูก ได้สองหน่วย ทุกคน ต้นตรงนี้มีทั้งหมดสองหน่วยนะคะ ที่เบิ่งมานะคะ แล้วก็เป็นมะม่วงฟ้าลั่นพร้อม สองหน่วยบ่ได้กินส้ม เดี๋ยวต้องไปเบิ่งมะม่วงฝั่งพุ้น แต่ให้ทุกคนท่าติดตามในคลิปต่อไปนะคะ มะม่วงตรงพุ้นเนาะ เดี๋ยวอีหล่าจะพาทุกคนนะคะ ไปเลาะเบิ่ง นั่นเขียวๆ เห็นบ่ ตะกร้าเฮานะคะ ตอนนี้คือน้องเริ่มใหญ่ละ ไป เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งกัน ไป เมื่อกี้นี้ฮ้องใส่จิดุย จิดุยมานอนตะกร้านะคะ อ๋อ มานอนเดิ่นนี้ เบาๆ นี่ค่ะ กล้าตรงนี้นะคะ ได้ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ นั่นๆ ว่าเดี๋ยวเฮา มันหน้าโคกนะคะ ก็จะล้ากว่าหมู่นะคะ ล้ากว่าหมู่ในที่นี้ก็คือแปลว่าช้ากว่าเพื่อนนะคะ น้ำบ่ทันได้มี ก็เลยสิได้สูบจากอันสระนะคะ นี่สายสูบเฮากะพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ต้นกล้าเฮาประมาณส่ำนี้แหละค่ะทุกคน ประมาณนิ้วหนึ่ง นิ้วชี้ นิ้วหยังนะคะ กำลังเริ่มใหญ่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ท่าติดตามไปเลย เพราะหาแต่ได้ 2 อาทิตย์เนาะ เขาว่าตกกล้ากับประมาณพู้นแหละ เดือน สมมติว่าตกกล้าวันที่ 28 เดือนนี้กะ 28 เดือนหน้ากะสิพอดีนะคะ อยากให้ทุกคนท่าติดตามนะคะ FC หลายคนกะท่า เอ้า อีหล่าคือบ่มาดำนาหลกกล้าจักเทื่อ หาแต่นี่ค่ะ กล้าหาแต่ส่ำนี้นะคะ ทุกคนเนาะ นี่ละบรรยากาศนะคะ โคกหนองนาหาส่วนอีพ่อกับหูเกือไก่อยู่พู้นนะคะ เห็นบ่ มันเห็นอยู่เนาะ เนาะค่ะทุกคน บรรยากาศกะเป็นคลิปสั้นๆ มาฝากประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอีหล่ามาโคกกะ อาจจะมาหามะม่วงกิน แล้วก็มาเลาะเล่นอยู่โคกประมาณนี้ค่ะทุกคน จังใดคลิปนี้เนาะ อีหล่าขอตัวก่อนเด้อ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โอ้ ผีเสื้อบิน หันไปหันไปหันไปให้มันสิบวิ